คุณนะคะ ขอบคุณครอบครัวสาวตู่ อะ โอ้มีบ้านใหญ่แล้วเนี่ย มีคนติดตาม 5,000K แล้ว กดติดตามไปแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวตามไปดูคลิปนะ เพราะว่าตอนนี้ขึ้นไลฟ์สดอยู่ น้องโก้น้องโก้ สวัสดีครับพี่สุ โกมา กินต้มแซ่บกับพี่เดี๋ยวก็หมดละโกเดี๋ยวพี่ก็พาลงแล้วเนี่ย อีกประมาณ 3 หรือ 4 คำ หมด สวัสดีพี่สุมาลัย เนาะ ถ้าเกิดมันหลายสุก็ต้องเรียกให้เต็ม อันนี้ก็ Sue DK เนาะ คนขึ้นอยู่นี่คือ Sue DK พี่ต้นไม้ก็บอกว่าคุณวิไลให้ใช่ไหม กูก็บอกสวัสดีพี่วิไล คุณวิไลสวัสดีจ้า จากสุมาลัยเนาะ พี่ต้นไม้ก็น้องโกดีครับ ไข่ไดโนเสาร์มาแล้วมาแล้วดีครับ น้องวิไล น้องโกก็บอกสวัสดีพี่ต้นไม้ครับ พี่ต้นไม้ก็ มาดามเราไปร้องเพลงบ้านน้องโก ได้ไม่มีปัญหา <coughs> หนูก็อยู่ทุกวันนะพี่ต้นไม้พูดถึงว่า อยู่กับโกทุกวัน เมื่อคืนนี้ก็เปิดให้โกยัน6 โมงเช้านะโก เปิดให้โกยัน6 โมงเช้า เมื่อคืนก่อนเปิดให้สามบ้าน แต่เมื่อคืนนี้ มีของบ้าน แม่นามแม่พวงแล้วก็บ้านของโก เพราะว่าของแบบของลูกเบ้าจ้อย คือช่วงที่อยู่วิ่งสติกเกอร์ให้แกอยู่นะ ก็เลยบ่ได้จอดให้แกเพราะว่าเอามันบ่มีเครื่อง เอาเครื่องมาขึ้นนำ น้องโกให้ร้องไหมน่าจะให้ร้องอยู่นะน้องต้นไม้พี่ต้นไม้เพราะว่า บางครั้งอ่ะน้องบัวแกก็ร้องนะ ถามพี่ไข่นุ้ยนอนกี่ทุ่มว่าท่านว่า ให้ร้องบอกน้องโกฮะร้อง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 ตอบแทนโกก็ได้ เพราะว่า บางครั้ง ฮะ อ้ายหมากพาแซ่บ ฮะ เอา ขอบคุณหลายๆเด้อไอ้หมากไอ้หมาก มันไผเนาะไอ้หมากไอ้หมากนี่ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจไอ้หมาก กดติดตามไปก่อนแล้วเด้อ แต่คลิปบ่ทันได้เบิ่งให้ดอก เดี๋ยวยายจะไปเที่ยวอียิปต์ กับที่รัก จะไปหาน้องโก ได้บ่ชวน ไปทานข้าวด้วยกันนะฮะเบย มาร้องมาร้องครับ สวัสดีครับ ไอหมากผ้าแซบ พี่ซื้อ Sue DK เด้อไอหมาก ไปคืนนี้น้องโกฮ่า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 อะไรวะ สวัสดีนะคะ ไอ้หมากก็สันว่าจาก น้องวิไล พี่ต้นไม้ก็หัวเราะ มาจัดมาพี่ต้นไม้สันว่า พี่ต้นไม้ทำอะไรอยู่ป่ะเนี่ย